สวัสดีเช้าวันอังคารค่ะ ตอนออกจากบ้านฝนไม่ตก แต่พอถึงสวนฝนตก แต่ว่ายังตกไม่หนักอ่ะใส่เสื้อฝนได้ลูก ที่บอกมันน่าหมั่นไส้นะมันมีเสื้อฝนคนอื่นก็ไม่มีกันโอ้อายุแล้วเดี๋ยวไม่ถอดให้ <laughs> ใส่เสื้อฝน5 นาที ฝนตก2 นาที <laughs> ถอดแล้ว โอ้ย ตกมาทำไมอย่างนี้ แต่ก็ดีแล้วล่ะค่ะที่มันหยุดตกจะได้วิ่งเล่นสบายๆมาแล้ว อุ้ยรักกันรักกัน
เนี่ย
สวัสดีครับ ไปไปฝั่งนี้ เออไป
โอ้
ไปไปไป อันนี้แฟนเขาดูสิ
แฟนเก่า
แฟนเก่า ใช่ แล้วดำเขาก็จะแบบหงายให้เลยนะ ดำเขาไม่ไว้ตัวเลย <laughs> โอ้ยเตี้ย พลิกขนาดนี้เลย ก็จะเล่นแล้ว จะสู้ๆกันครับ ยังไม่ได้วิ่งเลยครับ จะเล่นแล้วนี่ครับ
ไม่ค่อยกิน
เต้าหู้ครับ
เนี่ยมันนิสัย
กินอาหารสิลูก เตี้ยค่อยๆเคี้ยวลูก เต้าหู้ค่อยๆเคี้ยวนะหม่ำๆอาหารกันครับ นี่เตี้ย นั่นดำ ดมดมอะไรใหญ่เลย โอ้โห มีไหมล่ะ บางทีมันมีตัวเงินตัวทองในนี้ ไปกระดิกหางให้พี่ๆใหญ่เลย พี่ๆสู้ๆครับ เตี้ยไม่เอาแล้วครับ มันร้อนครับ เอ้ย ทุกคนต้องทักเตี้ย